สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาดู นะครับ ตอนทำเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี่ตอนทำเครื่องเสร็จแล้ว ตอนทำไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมไม่มีเวลารีบด้วยนะ นี่ ตอนนี้ก็มานั่งดูน้ำนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วน้ำวนดีไหมนะครับ น้ำก็หมุนเป็นเกลียวดีอยู่นะ โอ้ยกล้องก็พอกล้อง อืม เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเราต้องมานั่งดูน้ำนะครับ ผมว่าน้ำเนี่ยมัน วนดีไหมนะครับ มันมีโอกาสดันหรือไม่นะครับ คือทำรถตัวคลิกร้อยยี่สิบห้าคลิกร้อยห้าสิบหรือว่า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย ทำเสร็จเราต้องมานั่งดูน้ำนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยไปสนใจนะครับยังจะเพิ่งไปสนใจมัน ให้มันเดินเบาไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะ นั่งดูน้ำเออน้ำแบบเนี้ยไว้ใจได้นะครับ ผมเรียบร้อยผ่านนะครับ แบบนี้นะ เพราะว่ามันหมุนเป็นหมุนเป็นวงกลมอยู่ นะหมุนราบเรียบด้วยนะครับ ระบบน้ำน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วสิ่งที่สองมาก็พิสูจน์ควันนะครับผมพิสูจน์กลิ่นนะ เนี่ยผมก็จะ จับมาอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะมาดมนะครับ สัมผัสกลิ่นว่ามันมีกลิ่นน้ำมันออกมาเยอะไหมหรือว่ามันมีกลิ่น น้ำมันเครื่องหรือว่ามันเป็นกลิ่นน้ำมันเครื่องค้างท่อเนี่ย เราต้องลองสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ก่อนนะ เนี่ยแล้วก็ฟังเสียงเครื่องนะครับทำเสร็จแล้วไม่ใช่ว่า ประกอบแล้วก็เสร็จเลยนะครับ ไม่ใช่นี่พอเสร็จแล้วเราก็ มั่นใจแล้วก็ประกอบปิดฝาได้เลยนะครับ อืมปิดฝาหม้อน้ำไว้ ถ้าพวกหม้อน้ำเนี่ยเราต้องรอระดับให้น้ำร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนเสร็จเราจะจับท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยนะถ้ามันร้อนเท่ากันก็ โอเคนะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ นะเช็คระดับ น้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น เสื้อสูบไซส์แรกไซส์เดิม standard นะครับ คือมาทำเครื่องนะครับลดกินน้ำมันเครื่องนะครับผม คือที่ร้านก็มีเสื้อไว้สับนะครับ เสื้อไว้สับไว้รอนั่นแหละนะครับ เพื่อที่เป็นการรวดเร็วนะครับ ในการทำงานจะเร็วขึ้นนะ นี่ก็เดินเบาทิ้งไว้ สตาร์ทเสร็จก็ให้เดินเดินเบาทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ สภาพด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีเวลาจำกัดก็ต้องรีบรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า นี่นะ ที่เขาเข้างานช่วงบ่ายนะ เราก็รีบตามนี้นะครับ น่าจะติดโค้ดด้วยนะครับเราต้อง reset ใหม่ อันนี้ผมยังไม่ได้ reset เลยนะ อ๋อ ไม่ นั่นมาละ นี่ลองลองหมุนคันเร่งดูก่อนนะ นะเราต้องเช็คโค้ดก่อนว่ามัน ขึ้นโค้ดอะไรนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมแล้วก็พวกหัวเทียน หัวเทียนเอยซีล ยางหรือว่าปะเก็นพวกเนี้ยผมเปลี่ยนออกให้หมดนะครับแล้วก็ ผมทำรถผมจะไม่ทากาวนะครับ กาวปะเก็นเนี่ยผมจะไม่ทานะครับทาแค่เฉพาะบางจุดนะส่วนใหญ่จะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทาเลยนะครับไอ้กาว กาวทีบอลเนี่ยซื้อมาเนี่ย ใช้อยู่นิดเดียวใช้แค่ เนี่ย ผมใช้แต้มแค่ตัว ตัวเนี้ยนะครับ จุดหนึ่ง จุดหนึ่งแค่นี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นไม่ได้ทากาวเลยนะครับผมที่ผมประกอบนะ เนี่ยเรียบร้อยเครื่องก็เรียบร้อยดีนะครับเช็คแล้ว นะครับผม แล้วก็ลบโค้ดนะครับรีเซ็ตลิ้นเร่งใหม่นะครับ รอบเครื่องก็ติดมือนะครับ รู้สึกว่ารถคันนี้จะวิ่งรู้สึกว่าเครื่องจะ แรงด้วยนะ ติดมือดีนะครับ เนี่ยสัมผัสอีกรอบหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็ร้อน นะท่อบนเนี่ยมันจะร้อนแบบมากๆเลยนะครับ แล้วท่อล่างเนี่ย ท่อล่างก็จะร้อนนะครับร้อนเท่ากันนั่นแหละนะครับ นะมาจับท่อบนท่อเล็กเนี่ย ท่อบนท่อเล็กจะต้องเย็นนะครับเพราะว่าน้ำไว้เราไอ้น้ำไว้รอสำรอง จ่ายตอนมันฉุกเฉินนะน้ำด้านบนเนี่ย นะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณเท่านี้นะครับไม่มีเวลาถ่ายให้จริงๆนะครับเพราะว่า อ่าพี่ลูกค้าเขามีงานด้วยนะครับก็เลยมีเวลา ทำ ไม่มากเท่าไหร่นะครับจึงต้องรีบหน่อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับ แต่คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมไปแล้วนะครับ